จั่งใดกระซิบจั่งใด
แล้วก็สิในหูบอกว่าหลานซื้อเอานะแกว่าซื้อเอานะแกว่า
อืม
สองเจ็ดเด้อ
อืม
สองเจ็ดเด้อ
อืม
สองสองเจ็ด
มันก็ยังอยู่ในหลักกิโล
สองเจ็ด
ครับก็ยังอยู่ในหลัก
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ ตั้งแต่ย้ายศาลมานี่เป็นจังไดอาจารย์
ง่ายสารมากอะฝันดีอยู่ครับผม
ฝันเป็นจังได ฝันดี
ฝันดีฝันได้เลขได้หยังอยู่แล้วครับก็คือเก่านั่นแหละ
อืม
ง่ายมาได้ก็ได้คือเก่า
อืม
ได้สองเจ็ด
ได้สองเจ็ดฝันยังไงจังได้สองเจ็ดครับ
ฝันว่าตาเซก็ได้จัดนี่ละ
อืม
ไปบอกแนะนำว่าสองเจ็ดเด้อหลายแล้วว่ะ
อืม
ผมก็ซื้อคือกันน่ะ
บ่
ครับสองเจ็ดก็หกศูนย์น่ะผมซื้อ
อืมเราตามไปฝันถึงฮอดเรือนเลยบ่คือจั่งใดเขา
หอนเฮือเลยครับผม
บ่
ครับไปบอกอยู่เฮือน
เราเป็นรูปร่างจั่งใดเราไปนะอาจารย์
ลูกหลานของเราก็โอ้ยเราก็ไปแล้วก็ไปบอกกระซิบซิบไปในหูโม
ครับ
ครับสองเจ็ดได้ละแล้วว่า
สองเจ็ดเด้อล่ะ
อืมสองเจ็ดก็หกศูนย์แค่นั้นล่ะ
อืม อืม เราไปกระซิบใส่หูเลย
คัน ไปกระซิบใส่หูขันไปขันไปแล้วก็ว่าขันไปหาไปหายายอยู่หุ่นเด้อทั้งปลายหน้าเล่าเราว่า
อืม
ขี่รถไปหาเราอยู่หุ่นละทั้งปลายหน้าเราก็สิไปอยู่ทั้งพุ่นละเราว่าเขาให้ออกเราก็ออกไปเราว่า
อ๋อ ครับ
เออตามความฝันเราบอก
อืม ให้ให้ออกก็ออกไป ก็เอาออกไป
เขาออกไปเราก็ออกมาเราว่า
อ๋อ เราสิมาอยู่อยู่
เราจะมาอยู่อยู่ปลายหน้าเราเราว่า
อ๋อ นี่ นี่คือไปหน้าเด้เนาะ
นี่คือปลายหน้าเราเราว่า
อ๋อ ครับ
ผมผมก็เลยมามาอยู่ดอกมาผมก็ว่ารอผมมันดีก่อนป่ะผมสี่กว่าหน้าเลขตัวนี้
บ่
หกศูนย์กับสองเจ็ดแค่นั้นละผมซื้อซื้อสองตัวแค่นั้น
อืม
ไม่ได้ซื้อกลับน้ำ
อืม เอาซ้ำนี่เลย
ครับเอาที่นี่ละ
หกศูนย์กับสองเจ็ดเลย
หกศูนย์กับสองเจ็ด
อืม ครับ
บอกว่าหลายตัวหรอกก็บอกแค่นั้นล่ะ
เพิ่นบอกแค่นั้น
ครับ
เพิ่นสิมาอยู่นี่จักองค์ล่ะตามที่ความฝันนี่เห็น เห็นเห็นแหน่บ่
ตามความฝันผมเพิ่นไปหาผมแกผู้ใหญ่เซ่นะเพิ่นไปเพิ่นไปหาผม
พ่อใหญ่ตาเซไปหา
ครับเซ่ไปหาตาจันบ่ได้ไปหา
อ๋อ ตาจันบ่ได้ไปหาเลย
บอบอครับ
แล้วยายมีเด้
แต่นี่ก็บ่ได้ไปเพิ่นไปคนเดียว
เพิ่นตาเซไปคนเดียว
ครับ
อ๋อ
ไปบอกคนเดียวไปบอกคนเดียวก็บอกแล้วมันก็
เพิ่นว่าเพิ่นมา มาอยู่นี่นำอยู่เด้อเพิ่นว่าบ่
เออ เออมาอยู่นำก็มาเล่นน้ำในเด้อละเราอะ
ตาม อ๋อ ให้มาเล่นนำแหน่เด้อล่ะ
มาเล่นน้ำมาอย่างไงเราก็บอกม่วนอยู่ดอก
ครับ
ก็บอกม่วนเอาอย่างดีคือจากเราเคยไปบอกละ
ครับ
คือเตือนละ
เราเคยไปบอกซุงวดนั่นแหละ
ครับเราไปบอกทุกงวดครับ
อืม เลาถูกซุงวดเดะนี่
ถูกซุงวด
แม่น ตา
พอได้อยู่
ตา ตาเซไปบอกเลาซุงวด
อืม
บอกก็ได้อยู่ดอก
ถูกซุงวด
ถูกทุกงวดเลย
ครับ
ครับ
พอได้อยู่แต่บ่ได้ซื้อหลาย
อืม
อ่า
บางเทื่อก็ถือลอตเตอรี่แน่
อ่า
ครับ
ถือใต้ดินแน่
อ่า
อืม
ซื้อลอตเตอรี่บ่ได้ก็ซื้อใต้ดิน
อืม
ครับ
ครับ
แล้วก็เลยก็ซื้อทั้งใต้ดินไม่ได้ซื้อซื้อเอาแต่ลอตเตอรี่
อืม
เพราะว่ามันสองเจ็ดมันหายากโพด
อืม
ครับ
สองเจ็ดสั่งพวกลอตเตอรี่เขาก็ว่าโอ้ยเขาเอาไปหมดแล้วเขาเอาไปหมดแล้วก็เลย
อ่าฮะ
ก็เลยบ่ได้
ไม่บ่ได้
ครับแต่หกศูนย์ได้อยู่หก
หกศูนย์ได้อยู่
หกศูนย์ก็ได้สองเจ็ดก็ได้ลอตเตอรี่
อ่า
สั่งเขาก็เอามาให้เอามาให้เลย
อ่า
มักมักมักแค่นั้นล่ะที่ตามเพิ่นไปซื้อนะไปบอกมา
มักซ้ำนี่
ครับจำนี่แต่บ่ได้เอาลอตเตอรี่มาให้เบิ่ง
ครับ
อืม
ขนาดลอตเตอรี่มาให้เบิ่งของเสียนี่โพดหรือว่าสิว่าบ่ซื้อคันมือหลังคันมาถ่ายทำอีกก็สิเอาลอตเตอรี่ออกมาให้เบิ่งอยู่ดอก
ครับ
สิเอาติดกระเป๋าออกมา
ครับ เดี๋ยวใกล้ๆใกล้ๆมื้อก่อนเนาะ
ครับใกล้ๆมือก็
ใกล้ๆเลขสิออกก่อนค่อยเอาออกมาให้เบิ่งเด้อ
ครับสิเอาออกมาให้เบิ่ง
ถ้ามักลุงนิรนามก็ซื้อเอา
ซื้อเอาครับ
เออ ครับ
เกี่ยวกับลุงเนียน้ำ
อืม
มื้อนั้นเขาก็มาถามหาอยู่
อ่า
ครับ
เขาว่าลุง
ลุงลุงนิรนามหลักกิโล
ลุงนี่ฉายฉายาเราลุงนิรนาม
อ่าฉายาลุงนิรนามหลักกิโล
ครับชื่ออีหลีชื่อตา
ขาด
ตาค้านตาค้าน
ตะข้านตะข้านคุณเผาข้าน
อืม เฒ่าค้าน
เผาข้าน
แต่คนทางอื่นมาเอิ้นแต่ลุงนิรนาม
อ่า
ก็ต้องอยู่บนจะลุงเนี่ยน้ำ
เอิ้นแต่เราแต่ลุงนิรนาม
<laughs> อ่า
คนตั้งไกลมีแต่คนตั้งไกลแล้วเขามาอื่นเขามานำหาอื่นก็ดี
ลุงนิรนามอยู่ไสลุงนิรนามอยู่ไส
อ่า
มาบ่เรามาบ่มื้อนี้เขาก็มาถามนำแม่ค้า
ครับ
เขาก็มาถามนำแม่ค้าประจำล่ะ
อืม
เราเพิ่นก็เคยได้เคยหยังเคยถือเคยหยังนำ
ครับ
เลยติดตามมานำเพิ่นก็
อืม
ได้อยู่
คนคนก็มาตามหามาถามหา
ครับคนก็มาตามหามาถามหา
กันเป็นประจำ
ถามหาประจำ
อืม
อืม
เราว่าอยู่ไสเราว่าคือเว้นมาเทื่อเนาะแม่ค้าเขาก็บอกว่าบางเทื่อเราก็มีเรื่องมีงานเราคือกันแหล้ว
ครับ
อ่า
ครับ
ยายมาวันที่ยังมันน่ะ ที่สี่แล้ว
อ่า
<laughs>
ย้ายย้ายมาที่นี่วันที่เมื่อวันที่สี่
ที่ เมื่อวันที่สี่
วันที่สี่
มาที่วันที่สี่ครับวันที่สี่
อ่าตอนแรกก็คือเขาจะให้ย้ายวันที่สอง
ครับ ครับวันที่
ครับ
แต่เราบอกว่าอ่าเราไม่มีใครที่จะกล้าย้าย
สอง ครับ แล้วก็บ่มีรถนำ
ทางหลวง อ่าแล้วก็ไม่มีรถด้วย
ไม่มีรถ
ครับ
ทางหลวงก็เลยอำนวยความสะดวก
อืม
ในการย้ายนะในวันนั้นก็ย้ายคือย้ายวันที่สี่
ครับ เพิ่นก็เอาลูกน้อง เอาหยังเพิ่นมาหลาย
ก็เอาเอาพนักงานมา
มาประมาณยี่สิบ
อ่าแต่ว่า
แล้วก็มีรถ อ่า กรมทางหลวงมาแล้วก็มีรถโรงพักมาอำนวยความสะดวก
อ่า อ่า ตำรวจก็มานำ
ให้ มา
ครับ
มามาดูแล
มาดูแลให้
แต่เสียดายเนาะเขาบ่ได้ให้หลักกิโลเนาะ
ก็ดี
ครับบ่เป็นหยังครับบ่
อ่า
บ่เป็นหยัง
เป็นหยังเพิ่นบ่ให้ก็บ่เป็นหยังที่แรกเพิ่นก็ว่าให้อยู่ดอก
เสียดายเนาะ
อืม
อ่า
ที่แรกเพิ่นว่าให้อยู่บัดนี้เอาไปมาลูกน้องเพิ่นว่าหัวหน้าเพิ่นก็ว่าโอ้ยให้บ่ได้แล้วครับ
บัตร
อ่า
มันเป็นของหลวงเพิ่นก็ว่า
อือของหลวง
ส่วนของหลวง
ครับ
ให้บ่ได้เอาไปกบดินไว้
ครับ
<chuckles>
<laughs> บ่เป็นหยังดอกจะ
ครับบ่เป็น
เป็นหยัง
เซ่บ่บ่ได้ว่าหยังดอกแต่ว่าเขา
เลขหลักกิโลมีตัวใดแหน่น้อลุงคานเนาะลุงนิรนามจำได้บ่
จำได้บ่
จำได้ครับทั้งหน้า
จำได้ อา
สองศูนย์เจ็ดเก้า
สองศูนย์เจ็ดเก้าข้างหน้า
สองศูนย์เจ็ดเก้า
ครับข้างล่างก็สองเจ็ด
สองเจ็ด
สองเจ็ด
อืม
อา
ทางทิศเหนือกับทางทิศใต้นี่ก็หนึ่งแปดกับ สองเจ็ดแล้วก็ฟังนั่นอีกก็
ฟังฟังฟังทางด้านทิศทิศเหนือก็มีหาศูนย์
ไม่หาศูนย์
กับหนึ่งแปด
กับหนึ่งแปด
เอ่อฟังทางด้านทิศใต้มี
เออที่เหนือหนึ่งหก
หนึ่งหกบ่
หนึ่งหก
หนึ่งหกหนึ่งหกกับห้า
ทางใต้มีหนึ่งแปดกับ
หนึ่งหกหนึ่งหกกับหาศูนย์ครับ
ศูนย์
เออนะ
หนึ่งหกกับห้าศูนย์
ครับหนึ่งหกกับหาศูนย์เนาะทางด้านทิศ
ครับครับครับ
ทิศเหนือ
ครับทิศเหนือ
อ่า
อืม
ฝั่งนี้ก็
ฟัง
ทางทิศ
สิบแปด
ทิศใต้
ใต้ก็สิบแปด
สิบแปดกับสิบเจ็ด
กับ กับยี่สิบเจ็ด
ครับยี่สิบเจ็ด
ครับ
อ่า
ห่วยโมเมนต์สิตรงกับเหลียกเลยนะลุงนิรนามที่ยี่สิบเจ็ดนี่
ผมก็ว่ามันก็ตรงอยู่แล้วล่ะ
เนาะ
ครับผมสื่อตามเพิ่นไปบอก
อ่า อ่า
อืม
ก็เพิ่นไปบอกมันก็ตรงหลักกิโลตัวเพิ่นไปบอก
ตรงกันเลยตัวนี้เออ
เพิ่นไปกระซิบบอกเลยเสียวเด้อล่ะเสียวเด้อเพิ่นว่า
อืม
อ่า
เนาะ
งวดนี้รอ
ยังกับพ่อใหญ่ผมมาบ่ทันเว้าเอาไหม
งวดนี้
เสียวเด้อล่ะเพิ่นว่างวดนี้เพิ่นว่า
ครับ
อืม
ครับ
ฝันบ่ครับ
ครับฝันฝันฝัน
ฝันเพิ่นเพิ่นเพิ่นไปกระซิบใส่หู
โอ้ตั้งแต่ ตั้งแต่ย้ายมาแม่นบ่ครับ
ครับเพิ่นเนี่ยมา
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นจะได้มาอยู่นี่
เพิ่นว่าจังได
อ่า
นะเพิ่นเราจะมาอยู่ปลายหน้าเพื่อน
อ่าไปอยู่ที่ปลายนา
อ๋อ ได้ครับไปหน้าเพิ่นอยู่หม่องไหน
นี่แหละครับเนี่ยปลายหน้าเพื่อนนี่นี่แหละ
อ๋อแล้วต้นนาแกอยู่
พูดแล้วครับ
อ๋อไหนต้นนาอยู่นู่นเนาะ
ไกลสุดถึงหมู่บ้าน
โอ
หลังคาแดงๆคุ้ณ
ราคาแดงๆหมดแล้วครับ
อ่า
เป็นที่นาเก่าแก
เป็นที่น่าเก่าแก่
แกก็ยังอยู่ตรงนี้
ก็แก่ยังอยู่ตรงนี้อยู่
พอเราย้ายมาแกอยากมาอยู่ตรงนี้
ครับ
อยู่ตรงนู้นมันก็
แกจะจะ มันติดกับทางหลวงครับกับทางหลวงเขาให้โยกย้ายแกก็โยกย้ายมา
มัน
ครับ
ก็คือว่ามันอันตรายเนาะกับคนมากราบไหว้บูชาอย่างเงี้ย
ครับอันตรายกับกราบไหว้บูชา
ก็ว่าตรงนี้ไม่อันตรายแล้วเนาะ
ตรงนี้ไม่อันตราย
ไม่มีรถผ่าน
ไม่มีรถผ่านไม่รถ
เต็มที่เลยจะมีนางหลอกนางรำมีอะไรบวงสรวงเต็มที่
อ่า
สำหรับเฟสซีแฟนคลับกับนักแสวงโชคเนาะ
ครับครับผม
ครับ อืม
สิบกว่าใบสิบกว่าใบ
บางครั้งก็สี่ใบห้าใบบ้าง
อืม
อ่า
ถูกเหรอครับมีโชคเนาะ
ก็ มีโชค
ไม่ได้เอาสมุดมานะจะให้ลุงเขียนให้
เอาบอกเบิ้งบอกเบิ้งงวดนี้เอาเอา
เบิ่งเอามั่นใจมั่นใจมั่นใจตัวเดิม
งวดละสองเจ็ดกับ
มั่นใจตัวใด
อยู่บ่
สองเจ็ด
ครับ
กับหกศูนย์
อ่า
เออ
โอ้ยทำไมโดนใจรถ
มั่นใจคัก
สองสองเจ็ดกับหกศูนย์งวดนี้
ๆอ่ามั่นใจ
ผมซื้อไว้แล้ว
อ่า
ตัวเดียว
ครับตัวเดียวสองสองตัวเลยหกศูนย์ด้วย
ฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะ
ครับ ครับของรัฐบาล
ไม่สนับสนุนอย่างอื่นนะ
ไม่ไม่
อืมรัฐบาลนี่แล้วเนาะ
แกไปกระซิบในหู
ตาไหน
ตาเซ
โอ้นี่นี่นี่ศาลตาเซตรงนี้
ครับการสามเซตรงนี้แหละครับ
ตรงนี้อ๋อ
ก่อนแกจะได้โยกยกโยกย้ายมาอยู่ตรงนี้แกก็
ไปกระซิบจังไดกระซิบ
แกกระซิบ
ครับ
จังได
ในหูบอกว่าหลานซื้อเอานะแกว่า
อืม
สองเจ็ดเด้อแกว่า
อืม
สอง
ตัวเดียว
สองเจ็ด
มันก็ยังอยู่ในหลักกิโล
สองเจ็ด
ครับก็ยังอยู่ในหลักกิโลอยู่สองเจ็ดครับกับหกศูนย์ครับ
กับอีหยังกดตาลุง
แค่นี้เลย
แค่นี้แหละแกบอกไว้ซื้อ
เม็ดเดียวเลยเหรอ
แค่นั้นผมผมก็ถูกพอได้ใช้อยู่
อืม
แต่ไม่ค่อยเยอะ
อืม
อืม
เล็กๆน้อยๆ
อืม
ตัวเดียวเม็ดเดียว
ครับแค่นั้นนะ
ครับ
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ